ถึงห้าตอน ทีนี้เราจะไปเปิดไฟล์ Ductwork นะครับ ทีนี้ไฟล์ Ductwork ตัวนี้ ผมก็จะเปลี่ยนชื่อมันหน่อยนะ Copy ดีกว่า Copy Copy มานะครับ ก็คือไฟล์แรกเนี่ย ผมเป็น พี หนึ่ง ถึง พี ห้า แล้วกันนะครับ part หนึ่งถึง part ห้า ส่วนตัวนี้ก็เป็น part พี หก นะครับ ถึงอ๋อ พี หก ก่อนนะครับ เราก็เปิดเปิดไฟล์มันนะครับ ขึ้นมา แล้วเราจะไปเขียนต่อ อ่า <coughs> พอดีมันต้องอัปเดตนะครับ เพราะพอดีเขียนที่บริษัทมันเป็น สองพันสิบเก้า เนาะ อันนี้ผมจะอัปเดตเป็น สองพันยี่สิบ ครับ ก็รอมัน ถ้า Revit นะครับ ถ้าเราใช้เวอร์ชั่นต่ำ สมมติว่าเป็น สองพันสิบเก้า ใช่ไหม แต่ พอเราถ้าเครื่องเรามี สองพันยี่สิบ เรามาเปิดอ่ะ มันจะอัปเกรดให้เราเลยนะครับ แล้วเราเซฟเป็น กลับไปต่ำไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ขยับโต๊ะนิดหนึ่ง มัน ใช้เวลาเยอะพอสมควรนะครับ มันมีดักที่มันหลุดอยู่สองจุดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ กดโอเคไปก่อน หลุดก็ช่างนะครับ ผมก็จะปิด ตัวซันไปนะครับ แล้วก็ จะทำให้มันเป็น ไม่ smooth นะครับ แล้วก็ไม่มี แสงเงานะครับ ให้มัน มันจะได้เร็วนะครับ เพราะว่าเครื่องผมมันไม่แรงนะครับ อ่า ทีนี้เราเห็นในตัวนี้แล้วว่ามันชนกัน เราจะทำยังไงนะครับ ตรงนี้เราอาจจะต้องเอา อ่า เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนนะครับว่า ชั้นหนึ่งน่ะ ตรงนี้ใครเป็นคนเอสหลบ กด ดับเบิลยู เอฟ นะครับ wireframe มันมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมัน ปุ๊บ ตัวนี้เหมือนจะมี วี ดี ด้วยนะครับเอาไว้ balance หน้าเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราไม่เป็นไรเรา อ่าเนี่ยผมสงสัยตรงนี้มากนะครับ ท่อลมเราอาจจะต่ำกว่าท่อตัวนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู สาม ดี นะครับ คือในแบบนี้ไม่มีระดับมาด้วยแล้วผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็จะปรับท่อลมตัวนี้ให้มันอยู่ต่ำ ก่อนจะปรับท่อลมให้อยู่ต่ำมาปรับหัวใจลงไปก่อนครับ ตอนนี้มันอยู่สามเมตรปรับไปสักสองเมตรสี่สิบ แล้วก็ปรับท่อลมนะครับ เราปรับที่ top มันเลยนะครับก็คือ ดูที่ ใต้ท้องท่อนี้ก่อนเท่าไหร่นะครับมันจะมี bottom อยู่ สามห้าสองห้า ตัวนี้ก็ ข้างหลังมันก็คือ อย่างน้อยมันคือสามห้าสองห้านะครับ หลังท่อลม แล้วก็ มีติดเรื่องฉนวนด้วยก็คือน่าจะเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ มีระยะฉนวน ทีนี้จุดจุดนี้ก็มันจะมีการคอสกันนิดนึงนะครับ เราก็มาดูว่าข้างหลังมันเท่าไหร่สามเมตรเจ็ดสิบนะครับ bottom เท่าไหร่ เราอาจจะดูก่อนแล้วเราก็มาค่อยมาปรับตรงนี้ขึ้นนะครับ ไม่ให้มันชน เอาเป็น bottom สักสามเมตรหกสิบ แต่ floor to floor มันสามเมตรเก้าสิบนะครับอาจจะชนท้องพื้นก็ได้นะครับตรงนี้ แต่ในนี้ผมเดินไม่ให้มันชนไปก่อน ที่จริงในนี้มันเราไม่รู้ว่ามันไปชนอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าผมผมเดี๋ยวผมเขียนไปอย่างนี้ก่อนแล้วกันแล้วเราค่อยไปแก้ ตัวนี้สมมุติว่านะครับ เราอยากให้มันเป็นเสมอบนเราทำยังไง นะครับ แล้วก็ครอบตรงนี้นะครับครอบตรงนี้ เราต้องให้มันมาทางด้านนี้เนาะให้มันให้ด้านนี้เป็นหลักนะครับ ด้านนี้เป็นรองก็คือ เราจะให้มันเสมอบน เสมอบนเราทำไงแล้วก็ไปที่ justify ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นลูกศรมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็กดให้มันเป็นเสมอบนกด ถูกไป มันก็จะเตือนอะไรก็ไม่รู้นะครับ ทีนี้ท่อตรงนี้มันน่าจะชนกันใช่ไหมมันชนกันใช่ไหมครับ เราก็มาดูใน top view ซะหน่อย มัน สับลงหรือเปล่านะครับนั้น S ลงไหมในนี้มันไม่ S ลงใช่ไหมครับ ถ้ามันไม่ S ลงเราก็ต้อง ลองกด align ดูเอาเสมอล่างแล้วก็เอาท่อตัวนี้ข้างบน กด delete ไป นะครับ เนี่ยได้ละแล้วเราก็ปรับให้มันลงไปอีกนิดนึงนะครับ ไม่ให้มันชนกันนะครับ อย่างนี้ กด เอ แอล align นะครับ เอ แอล align ให้หลังท่อมันชนกันให้หลังท่อมันเสมอกัน แบบนี้นะครับ มันมีพัดลมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะลองไปโหลดพัดลมมานะครับ เอ็ม อี นะครับเดี๋ยวก็ไปลองโหลดเอา เอาที่ในของโปรแกรมนะครับ ในของโปรแกรมมันมีอยู่ที่ Mechanical แล้วก็ Air Size นะครับไปที่แฟน คือตรงนี้ เดี๋ยวเราก็นี่นี่ Centrifugal Belt Drive Rooftop Direct Drive Turbulent ลองเอาสักอันหนึ่งนะครับ ผมลอง วางไปที่สามเมตรสี่สิบ Centrifugal Inlet อ๋อ โอเค กด เอ็ม อี อีกทีหนึ่งนะครับแล้วลองไปหาโหลดใหม่ มันมีกี่ตัว Exhaust Centrifugal อ่ะอันนี้ไม่ได้แล้วก็ลองโหลดใหม่ เอ็ม อี นะ ไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยว ไปเอาที่ <coughs> เดี๋ยวผมหาที่เครื่องผมก่อน Mechanical Equipment มีพัดลมไหมมีพัดลม มันก็มีแต่แต่ว่ามันน่าจะตัวใหญ่ เนี่ยมันมีตัวนี้อยู่ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมก๊อปไปให้นะครับ อ๋อลืมไป อืม ถ้าเราเปิดในนี้เลยนะครับ เราเดี๋ยวผม save as save as ให้นะครับ ก็เอาแบบนี้ โอ้ตัวโคตรใหญ่เลย อืม ไม่ได้แล้วเรามาเดี๋ยวค่อยมาเขียน มันไม่ไม่ work อันนี้ก็สิบเอ็ดนาทีแหละยังไม่ได้อะไรเลย อ่า ไปที่ชั้นสองเลยแล้วกันนะครับ อ่ะมาที่ชั้นสองทีนี้จอผมมันเป็นสีขาวใช่ไหม เรา import แคด เข้ามา มัน มันดูแบบ ปวดตานะครับ เราก็ปรับเป็นสีดำ นะ ปรับเป็นสีดำ เดี๋ยวผมลดหน้าจอตรงนี้ลงมาฝั่งนี้หน่อย มันมองไม่ค่อยเห็น อ๋อ สวิตช์กันได้ โอเค อืม ทีนี้เราจะจะมาเราก็จะมาเขียน ข้างบนกันนะครับ เนี่ยอย่างพัดลมตัวนี้เราก็แกะได้เลยนะ ผมว่าผมแกะเอาง่ายๆก็ได้นะครับ เนี่ยเรารู้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองแกะ Family ดู เนี่ยแกะตัวหนึ่งก็ได้ใช้ตั้งหลายเครื่องนะครับ เนี่ยมันไม่ได้ยากเลย ยากคือ ยากคือเราคิดว่ามันยากแหละ นี่ ว่าเราทำได้หมดแหละครับ กด เอ็ม อี มาก่อนนะครับ เอ็ม อี อันนี้ Exhaust มา สูงจากพื้นสองเมตรสี่สิบ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า เอาง่ายๆก่อน ปั๊บวางไป มีกี่ตัวครับมีกี่ตัว อ่ามีฝั่งนี้ด้วยสอง Escape ออกไปนะครับ Escape ออกไป ทีนี้นะครับมันมีท่อลมตรงไหนบ้างแล้วก็ไปเขียนเนี่ย ท่อลมไม่ได้เขียนยากอะไรเลยนะ เนี่ยอย่างตรงนี้นะครับ เราไม่รู้นะด้านลึกเท่าไหร่นะครับมันมีแต่แปลนใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็สมมุติไปเองนะครับแล้วก็ทำให้มัน กด ดี ที นะครับเขียนท่อลมนะครับเอาท่อเหลี่ยมมาใช่ไหมครับ คือเรารู้แล้วตั้งแต่ อี พี แรกแล้วนะครับตั้งแต่ part แรกแล้วว่าตั้งค่ายังไงเลือกใช้ยังไงอ่าทีนี้ผมก็จะมาทำต่อให้ เพราะว่าในใน อี พี นี้ผมว่าผมจะสอนหกชั่วโมง ผมว่าถ้าผมสอนน้อยกว่านี้ก็คือจะจะทำไม่ได้นะครับผมก็เลย ทำให้มันคุ้มหน่อย อ่ามันเป็นสองร้อยห้าสิบคูณสองร้อยห้าสิบนะให้พี่ไปปรับระดับลงนะครับ ไปปรับไปไปลดขนาดลงนะครับแล้วก็ ระดับไอ้ระบบอะไรเนี่ย exhaust หรือเปล่า มันเป็น exhaust นะครับเลือกตัวนี้เป็น exhaust ก่อนก็ได้นะครับ แล้วเราก็ลองลากจากตรงนี้มานะครับ ปรับตรงนี้ให้เป็นไฟล์นะครับ อ๋อตอนนี้เราอยู่ชั้นหนึ่งเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อืม เราอยู่ชั้นสอง ทำไมเราเขียนแล้วมันมองไม่เห็น เดี๋ยวครับ above unlimit ก็คือผมจะให้มัน โอเค ปรับตรงนี้เป็น ปรับตรงนี้เป็น unlimit ก็คือสูงสุดไปเลยนะครับ แล้วก็กดดักตรงนี้นะครับ ลองเขียนดูก่อน เออ มันมองไม่เห็น ตึ๊ดตึ๊ดนะครับ กด กด วี วี ดูครับ ทำไมมันมองไม่เห็นครับ อันนี้ยังเขียนได้เนาะ แต่ว่าพอดีเป็นท่อลมเขียนไม่ได้ อ่า มันมองไม่เห็นเมื่อกี้ ทำไงดี กด วี วี ดูนะครับ ฟิลเตอร์ก็ไม่ใช่ นะ มันมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ อ่า ผมรู้แล้วมันเกิดอะไรนะครับ อ่า ตอนเราเขียนท่อลมเนี่ย นะครับ มันไปอ้างอิง reference ของชั้นหนึ่งใช่ไหมครับ แต่เราอยู่ชั้นสองใช่ไหมครับ เราอยู่ชั้นสอง แต่มันไปอ้างอิง reference ชั้นหนึ่งใช่ไหมครับ มันเลยมองไม่เห็นนะ เพราะมันอยู่ใต้ชั้นนี้นะครับ แล้ว พอเราเปิดไปที่สามมิติเนี่ย เราจะเห็นว่ามันอยู่ยังไง อ่า โอเค ไม่เป็นไร เอาใหม่นะครับ กด ดี ที นะครับ อ่า เปลี่ยน reference ตรงนี้ให้มันอยู่ชั้น อยู่ที่ชั้นสอง เห็นไหมมันจะติดลบ เห็นไหมครับ แล้วก็ปรับระดับขึ้นไปสัก สามเมตรห้าสิบนะครับ อ่า ได้แล้วนะ แล้วก็เปลี่ยนนี่เป็น exhaust อะไรของเรา แล้วก็ลองลากดูนะครับว่า มันขนาดเท่าไหร่ นะครับ ก็ลากมาเลย แบบนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็ลากออกมาแบบนี้นะครับ เมาส์จะเสียงดังนิดนึง อ่าทีนี้เรามาตรงนี้นะครับมันจะมีกิว หกร้อยคูณเก้าร้อยนะครับให้เรากด เอ ที นะครับ เอ ที มันจะมีกิวของเราเนี่ยเป็นกิว supply เนี่ย เนี่ยเราลองใส่ระดับมันไปสักสองเมตรสี่สิบก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ระดับระยะระดับจริง อ่า นี้มันบอกว่าขนาดหกร้อยคูณเก้าร้อยเราก็ edit ตรงนี้นะครับ duplicate มัน เก้าคูณหก แบบนี้นะครับเราจะได้มาแล้วนะครับ แล้วก็ แค่ copy มา แบบนี้นะครับ โอ้โห เกลียวเขาก็เหลือเกินนะ ทำลายทำอะไร ไม่เหมือนกันสักอัน โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ก๊อปตัวนี้ไป ถ้าจะ copy ต่อเนื่องก็ต้องกด multiply multiply ตรงนี้นะครับ กด constraint ด้วยล็อกแกนไปเลย อ่ะผมวางตรงนี้ไป หมดยัง ตัวนี้เป็น ลมเป่า พัดลมเป่า เป่าเข้ามา ตัวนี้เป็นหัวจ่าย หัวจ่ายผมซูมเข้าหน่อย หัวจ่ายฮูด เอส เอ สี่ร้อยคูณสี่ร้อย อืม ตัวนี้ exhaust นะครับ วิธีการทำหัว exhaust ก็ เอามาวางตรงนี้เลย ผมก็จะเข้าไป แก้ไข Family ให้เป็นหัว exhaust ได้นะครับ เราดึงออกมาข้างนอกนี่ก่อน ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ไป Save As นะครับ เป็น exhaust นะครับ ไปที่ Project Browser นะครับ ไปที่ reference มัน ทีนี้นะครับ ตัวที่เราจะแก้ก็คือ เป็นตัว symbol ของมันนะครับ ให้มันวิ่งกลับมา อ่ะเราลองทำดูนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปใน Family ตัวนี้นะครับ ทำยังไงดีวะ กดปลดล็อกออกนะครับ แล้วผมก็ กด unpin ออกนะครับ ทำไงดี ก็ผมมีเริ่มอีกครั้งหนึ่งก็ได้ นะ ผมก็ move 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 หัวนี้มาตรงนี้ แล้วผมก็ปักหมุดไว้นะครับ แล้วผมก็ save as มัน เป็น arrow สองนะครับ ใช้สูตรนี้ โหลดเข้าไปที่ exhaust air grill นะครับ ผมก็มากด เอส เอ ตัวนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วผมก็ ไปที่ property มัน ผมก็ไปเปลี่ยน เป็น arrow สอง เห็นไหม ผมก็ลบเส้นตัวนี้ออกนะครับ มันเป็นกากบาทแบบนี้เนาะในตัว exhaust ผมก็เอา annotation มานะครับ แล้วก็ symbolic line ปั๊บ นะครับ ได้แล้วนะครับ แล้วก็ลอง ยังยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เราจะใส่ตรงนี้เป็น exhaust air นะครับ exhaust air in อันนี้มันต้องเอานะครับ เอา เอาไปทิ้งนะครับ แล้วก็กด โหลดนะครับ to project โหลดแล้วก็ save นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมี อะไรเขาเรียกว่า ไอตัวนี้ เอส เอ จี ย่อยอยู่ข้างในนะครับแต่เราไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรนะครับมันมีอยู่ แต่เราไม่ได้ใช้อ่า แต่เราก็ไป edit มันเอานะครับ นะ อย่างหัวนี้นะครับ กล่องหัวจ่ายมันต้อง มันต้องเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอย่างนี้ใช้ไม่ได้อย่างที่เราทำนี่ใช้ไม่ได้ แล้วเราก็ เป็นดับเบิลคลิกเข้าไปก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปทำเพิ่ม เนี่ยคือตรงนี้ได้แล้วแต่ว่าตรงนี้เราต้องลบออกนะครับ แล้วก็กล่องตัวนี้มันจะต้องสูงขึ้นนะครับ คำว่าตัว rename ตรงนี้นะครับเป็น สี่ร้อยคูณสี่ร้อย นะครับ ความสูงของกล่องก็ใส่เข้าไปสัก ห้าร้อยนะครับ มันจะมีพารามิเตอร์เพิ่มขึ้นมาก็คือ อะไรอะ diameter นะครับ ก็คือ diameter ของเฟก เราก็ใส่ไปก่อนนะครับสองร้อยนะครับ ปั๊บนะครับประมาณนี้นะครับ กล่องมัน ปั๊บกล่องหัวจ่าย ทีนี้เราจะเอาทิศทางไหนทำเป็นด้านออกแล้วก็ ดูก่อนนะครับดูก่อน เราจะเอาด้านนี้ด้านซ้ายนะ back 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 left front right left มา left แล้วก็จะ create นะครับ อ่า reference ขึ้นมาก่อน อันนี้นะครับ กด ดี ไอ นะครับ เราจะเอา center ตรงนี้เลย อ่าแล้วเราก็ไปกด extrusion มาใช้นะครับ set นะครับก็คือ อะไรเนี่ยด้าน left นะครับ left right นะครับ กด extrusion นะครับ กดวงกลมนะครับเลือก นะครับก็ เอา diameter มา ใส่นะครับ กด diameter ตรงนี้นะครับให้ไปเลือก ดี ไอ นี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ ไปกด property นะครับแล้วก็ ยาวมาสักห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วอะไรต่อ แล้วทีนี้เราลองมากบไอ้กำหนดระยะนะครับ ไอ้ตัวนี้ เราเลือกตรงนี้มันจะเป็นสีขาวก็คือ มันจะล็อก center ทีนี้เราก็จะกดล็อกไว้ให้มันอยู่ตรงกลาง นี่นะ มันจะอยู่กลางตลอดนะครับนะ แล้วเราก็ กด กดกดกดตรง create extrusion แล้วก็กด finish นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้มันจะอยู่ข้างในนี่ ทำไงดี กด ดับเบิลยู เอฟ ให้เป็น wireframe ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ไป set plane ใหม่นะครับ pick plane ตรงนี้ก็คือผิวด้านนี้นะครับ แล้วก็จะได้มัน เปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น grill box แล้วกันนะครับ แล้วก็เราจะไปที่ duct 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 กด